ที่แหล่งน้ำหนองแวงนอก หมู่ที่ 3 ตำบลกุมภวาปี อำเภอกุมภวาปี นายจำรัสกังน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานเปิดโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมนำหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ประชาชนจิตอาสา และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม นายอำพงษ์จินดาวงศ์ ประมงจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า ด้วยวันที่ 28 กรกฎาคม เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กรมประมงได้จัดทำโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล ตลอดจนเพื่อให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน มีส่วนร่วมในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรและเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ รวมถึงเป็นการสร้างเสริมองค์ความรู้ในด้านการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน สำหรับการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในวันนี้ ได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลาจากศูนย์วิจัยและการพัฒนาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดอุดรธานีจำนวน 300,000 ตัว และองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ได้จัดหามาร่วมปล่อยเพิ่ม 66,500 ตัว รวมจำนวนพันธุ์ปลาที่ปล่อยในครั้งนี้ 366,500 ตัวค่ะ
ท่านที่อบตอุดรธานีทุกท่านนะครับเชิญเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับท่านประธานพิธีให้เกียรติถ่าย